ทำไมเราไม่ถูกโลกเหวี่ยงจนกระเด็นออกไปทั้งที่โลกมีการหมุนรอบตัวเองวันนี้มาคุยหาคำตอบในเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับผมป๋องแปงอาจวรงค์ จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้ต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยได้รับคำถามจาก ผู้ติดตามบางท่านนะฮะจริงๆต้องบอกมากกว่าหนึ่งท่านด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยทำไม โลกของเราเนี่ยมีการหมุนรอบตัวเองแล้วมันไม่เหวี่ยงเราจนกระเด็นออกไปล่ะ แล้วก็บางท่านเนี่ยส่งมาในรูปของมีมแบบนี้นะฮะก็มีลักษณะเป็นแบบว่า ตอนที่เรานั่งอยู่ในอะไรล่ะเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นที่มันหมุนเนี่ยโอ้เราก็ สนุกสนานรู้สึกถูกเหวี่ยงถูกอะไร นั่งอยู่บนรถไฟเหาะที่มีการเคลื่อนที่นะครับเป็นความโค้งเป็นอะไรก็ถูกเหวี่ยงถูกอะไรโอ้สนุกสนานนะครับกรี๊ดกราดกันไป แต่พอโลกหมุนนะฮะโอ้โหกลับนิ่งกินอาหารกันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเอ้าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ หลายท่านอาจจะงุนงงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้ให้กระจ่างกันไปเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องอัตราเร็วกันก่อน อัตราเร็วในทางฟิสิกส์ก็แบ่งได้เป็น2แบบนั่นก็คือ 1. อัตราเร็วเชิงเส้นและ 2. อัตราเร็วเชิงมุม ทั้ง2อย่างนี้เข้าใจได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความเข้าใจที่อัตราเร็วเชิงเส้นกันก่อน อัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราใช้กันบ่อยมากยกตัวอย่างง่ายๆเลยเวลาเราวิ่งแข่งเป็นเส้นตรงเนี่ยนะครับ วิ่งปรื๊ดไปนะฮะแล้วก็พอถึงเส้นชัยปุ๊บเราก็ดูว่า ตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยเราใช้ระยะทางไปเท่าไหร่แล้วในช่วงนั้นเนี่ยเราใช้เวลาวิ่งเท่าไหร่เราก็เอาระยะทางมาหารเวลาก็ได้ละอัตราเร็วเชิงเส้นตรงไปตรงมา ซึ่งเจ้าอัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยนะครับจริงๆมันก็แฝงอยู่ในการเคลื่อนที่อื่นๆที่ไม่ใช่เส้นตรงด้วยเช่นสมมุติเราวิ่งซิกแซกซิกไปซิกมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะซิกแซกซิกแซกแต่ตอนแรกทำมือเร็วไปนิดนึงการวิ่งซิกแซกซิกแซกซิกแซกไปไปมามาแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าถามว่ามีอัตราเร็วเชิงเส้นเท่าไหร่นะ เราอาจจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยเชิงเส้นทั้งหมดได้ไม่ยากด้วยกันก็เอาเส้นซิกแซกเหล่านี้มาคลี่เป็นเส้นตรงแล้วก็ดูว่าทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่เราก็ได้อัตราเร็วเชิงเส้นแบบเฉลี่ยมาแล้วนะอันนี้ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยากเลยนะครับอัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยตรงไปตรงมามาก ต่อไปก็อัตราเร็วเชิงมุมก็เข้าใจได้ไม่ยากเหมือนกัน นั่นก็คือในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย การเคลื่อนที่แบบโค้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันกวาดมุมไปได้กี่องศาแค่นั้นเองนะผมยกตัวอย่างง่ายๆกันละกันเอาไม้บรรทัดเนี่ยกวาดให้ดูเช่นว่า ถ้าไม้บรรทัดเนี่ยมันกวาดปื๊ดมาเนี่ยนะครับ กวาดอย่างนี้นะฮะจาก0องศาเป็น90เป็น180แบบนี้ เราก็ดูครับว่าจาก0เป็น180แบบเนี้ย มันใช้เวลาเท่าไหร่เราก็180องศาตั้งแล้วเอาเวลาที่ใช้หารก็ได้ละอัตราเร็วเชิงมุมง่ายไหมฮะทีนี้กลับมาตอบคำถามว่าทำไมโลกของเราหมุนรอบตัวเองแล้วเราถึงไม่ถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไปนอกโลกโอ้โหเนี่ยนะฮะลองคิดกันไปดูนะครับลองอาจจะลองพอสคลิปแล้วลองนั่งคิดกันดูว่าเอ๊ะเพราะอะไรกันนะเพราะอะไรกันนะลองนั่งใคร่ครวญดูนิดนึงนะครับฟิสิกส์เนี่ยคิดไปคิดมามันก็สนุกดีนะลองคิดดูแล้วกันคิดไม่ออกก็มาดูต่อนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างด้วยการใช้โลกจำลองนี่ก็แล้วกันมันอาจจะขาวไปนิดนึงนะโลกใบนี้นะ การที่โลกของเราหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีอัตราเร็วเชิงมุมอยู่เนาะ ซึ่งอัตราเร็วเชิงมุมของโลกก็คือ360องศามันใช้เวลาในการกวาด มุม360องศาครบ1รอบเนี่ยก็คือ24ชั่วโมงเนาะ ดังนั้นอัตราเร็วเชิงมุมของมันก็คือ360องศาต่อ24ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอัตราเร็วเชิงมุมของโลกเนี่ย มันไม่ได้มากเลย ลองนึกภาพครับว่าเราพยายามหมุนโลกใบนี้ ให้ได้360องศาภายใน24ชั่วโมง หมุนแบบนี้ก็ถือว่าเร็วไปแล้วนะ360องศาคือ1รอบใช้เวลา24ชั่วโมง มันอืดมากเลยครับเผลอๆเนี่ยถ้าทำคลิปให้ดูเนี่ยมันจะช้าจนแบบทุกท่านคงไม่อยากดูแต่เอาเป็นว่าการหมุนหรือการกวาดมุมเนี่ยมันช้ามากซึ่งการเหวี่ยงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับอัตราเร็วเชิงมุมนะครับไม่ใช่อัตราเร็วเชิงเส้น ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าโลกของเราเนี่ยหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมก็คือหมุนเร็วสุดๆเหมือนกับถังที่มันปั่นผ้าครับไอ้แบบนั้นน่ะโดนเหวี่ยงแน่นอน แต่หนึ่งรอบใช้เวลา24ชั่วโมงเนี่ย มันกวาดมุมไปได้ช้ามากคือมันการอัตราเร็วเชิงมุมของมันค่อนข้างต่ำมากทีเดียวซึ่ง ผลของการหมุนตรงนี้ซึ่งก็คือที่เรียกว่าการเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นน้อยมากตามไปด้วยนะครับแล้วในมีมล่ะที่เขาบอกว่าโอ้โหโลกเราเนี่ยมีการเคลื่อนที่ตั้งโอ้โหหมุนไปตั้ง 1,675 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจริงไหมคำตอบคือมันจริงบางส่วนดังนี้นะครับก็นึกถึงโลกเราอีกแล้ว โลกเราเนี่ยมีการหมุนเป็นวงกลมรอบตัวเองนะทีนี้เจ้าโลกเนี่ยนะเวลามันหมุนรอบตัวเองเนี่ยมันกวาดมุมได้เท่ากันทุกจุดเพราะมันเป็นของแข็งดังนั้นอัตราเร็วเชิงมุมมันเท่ากัน ทุกส่วนบนโลกแต่ส่วนที่มันไม่เท่าก็คืออัตราเร็วเชิงเส้น ลองนึกภาพนะครับถ้าเราอยู่บนขั้วโลก ขั้วโลกเนี่ย มันมีการเคลื่อนที่เป็น แค่นี้นะแต่ที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยโอ้โหหนึ่งรอบมันเคลื่อนที่ไปได้ขนาดนี้ ถ้าเราเอาเส้นที่มันวิ่งเนี่ยมาคลี่ออกมาเนี่ยจะพบว่าที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยอัตราเร็วเชิงเส้นที่มันกวาดไปได้เนี่ยนะฮะหมายถึงว่า เอาการเคลื่อนที่ตรงเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับหนึ่งรอบเนี่ยเอาเส้นเนี้ยมาคลี่ออกมาดูโอ้โหยาวมากเลยดังนั้นอัตราเร็วเชิงเส้นที่เส้นศูนย์สูตรจะสูงกว่าที่ขั้วโลกมากและไอ้ที่อยู่ในมีมเนี่ยก็คืออัตราเร็วเชิงเส้นที่เส้นศูนย์สูตรก็คือ 1,675 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นมันคืออัตราเร็วเชิงเส้นที่เส้นศูนย์สูตรครับแต่ถ้าถามต่อว่าแล้วทำไมอัตราเร็วเชิงเส้นสูงขนาดนี้แล้วเราไม่ถูกโอ้โหเหวี่ยงหรือกระชากอะไรเลยอันนี้ต้องบอกนะครับว่าอัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้เรารู้สึกถึงการเคลื่อนที่เลย นะอันนี้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับในเรื่องของที่ว่าทำไมยุงมันถึงบินในรถที่วิ่งเร็วๆได้อันเนี้ยเราจะเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมอัตราเร็วเชิงเส้นมันไม่ส่งผลต่อ ผู้สังเกตที่อยู่ในระบบนั้นเลยนะไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ตามอย่าว่าแต่ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับเป็น 2,000 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่รู้สึกนะครับ แต่ในมีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ ในการเล่นเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นที่มันหมุนๆเนี่ยนะครับกับรถไฟเหาะเนี่ยมันแตกต่างจากการหมุนของโลกซึ่งต้องบอกว่า2สถานการณ์แรกคือเครื่องเล่นกับรถไฟเหาะเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะว่าเวลาเราจับเครื่องเล่นมาหมุนปั่นเนี่ย เรามักจะต้องใส่แรงเข้าไปแรงมากๆเลยแล้วก็หมุนให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นไอ้แบบเนี้ยมันจะมีเรื่องของความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งความเร่งหรือการแบบนี้เนี่ยนะฮะมันทำให้เรารู้สึกถึงการถูกกระชากอย่างชัดเจนเลยนะครับเช่นเดียวกับรถไฟเหาะเนี่ยนั่งไปนั่งมาอาจจะรู้สึกโอ้โหอาหารในท้องเหมือนมันจะขย้อนออกมาหรืออะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้เกิดความเร่งขึ้นมาด้วยซึ่งความเร่งเนี่ยแน่นอนครับมันส่งผลให้ผู้สังเกตอย่างเราเนี่ยรู้สึกถึงการถูกกระชากไปข้างหลังหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเนี่ยมันทำให้2สถานการณ์เนี่ยนะฮะมีความแตกต่างจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองแบบเอื่อยๆด้วยอัตราสม่ำเสมอคงที่ แถมเวลาเราเล่นเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นหมุนๆในสนามเด็กเล่นหรือรถไฟเหาะก็ตาม สองสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับร่างกายของเรามีการปะทะกับอากาศที่มันอยู่นิ่งๆทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงการเคลื่อนที่ได้อย่างชัดเจนนะก็คือเราจะรู้สึกโอ้โหเราพุ่งมาด้วยความเร็วสูงมากโอ้โหหวาดเสียวสนุกสนานนะฮะ สรุปนะครับสรุปเลยว่าความตื่นเต้นขณะที่เราเล่นเครื่องเล่นใน สนามเด็กเล่นหรือสวนสนุกนะอย่างรถไฟเหาะเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับมันเกิดจากการที่เครื่องเล่นทั้งสองเนี่ยมีความเร่งอย่างชัดเจนทำให้เราถูกกระชากอย่างที่สองคืออากาศเนี่ยนะครับเราร่างกายเรามีการเคลื่อนที่ปะทะไปกับอากาศเราก็เลยรู้สึกถึงความเร็วในขณะนั้นในขณะที่เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะครับอากาศและทุกอย่างเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับโลกทั้งหมด เราก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงการปะทะตรงนี้และอย่างที่3นะครับโลกของเราไม่เหวี่ยงเราออกเพราะอัตราการหมุนหรือความเร็วเชิงมุมของโลกเนี่ยมันต่ำแล้วอัตราการหมุนของโลกมันต่ำแค่ไหนโอ้โหก็ลองเอาผ้าไปใส่เครื่องปั่นผ้าดูนะครับแล้วลองให้เครื่องปั่นผ้าเนี่ยมันหมุนด้วยอัตราเดียวกับโลกก็คือ1รอบภายใน24ชั่วโมงสิครับจะรู้ว่ามันช้ามากแล้วผ้าเนี่ยไม่แห้งแน่นอนนะครับ เอาเข้าไปยังไงเปียกๆยังไงเอาออกมาก็เปียกๆอยู่อย่างนั้นนะฮะ ชัดเจนนะครับเอาละก็คำอธิบายเกี่ยวกับการหมุนของโลกการว่าทำไมโลกเนี่ยถึงไม่เหวี่ยงเราออกไปก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะฮะถ้าท่านใดชื่นชอบคำอธิบายแบบเรียบง่ายเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับขออนุญาตขายของแนะนำนะครับหนังสือภาษาจักรวาลนะครับเล่มนี้ผมเขียนอธิบายเรื่องราวที่มาที่ไปเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แบบเข้าใจง่ายๆไม่ว่าจะเป็นที่มาของแคลคูลัสความสำคัญของมันที่มาของตรีโกณมิติความสำคัญและประโยชน์ของมันนะครับหรือแม้แต่ทำไมมุมในวงกลมมี360องศาอะไรพวกนี้ผมเล่าไว้อย่างละเอียดชัดเจนในหนังสือภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์เรียบร้อยนะครับถ้าใดสนใจสามารถสั่งได้ทาง Line Shopping นะฮะอยู่ทางใต้ description คำอธิบายคลิปข้างล่างนี้หรือสั่งทาง Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff เซิร์ชเข้าไปดูนะครับก็สั่งได้เหมือนกันนะครับแหมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ